ร้านค้าออนไลน์ไม่แสดงราคาสินค้า ถือว่ามีความผิดครับ มีกฎหมายนะครับ พระราชบัญญัติว่าด้วยราคาสินค้าและบริการเนี่ยให้อำนาจเจ้าหน้าที่ในการจับกุมหรือเปรียบเทียบปรับร้านค้าออนไลน์ต่างๆนะครับที่ไม่ยอมแสดงราคาสินค้าหรือค่าขนส่งให้กับผู้ซื้อได้ทราบ ถ้าเกิดว่าผู้ซื้อทั้งหลายเนี่ยครับไปเจอร้านค้าออนไลน์ร้านไหนที่ลงแต่รูปภาพสินค้า แล้วมีข้อความด้านล่างว่าให้ inbox เข้าไปถามราคาอีกทีนึงเนี่ยสามารถแจ้งไปยังเจ้าที่ที่เกี่ยวข้องได้เลย ซึ่งโทษของร้านค้าออนไลน์ต่างๆ ที่ไม่ยอมแสดงราคาสินค้าเนี่ยมีโทษปรับสูงสุดถึง หมื่น บาทเลยนะครับสำหรับผู้ที่เจอร้านค้าออนไลน์ที่ไม่แจ้งราคาสินค้านะครับและบอกให้ inbox เนี่ยสามารถแจ้งไปยังเจ้าที่ในสำนักงานพาณิชย์ในเขตพื้นที่ของท่านได้เลยครับผมสำหรับร้านค้าออนไลน์นะครับถ้าให้ผมแนะนำเนี่ยยังไงเสียการแสดงราคาสินค้า อาจจะใส่ในรูปภาพหรือใส่ในใต้ข้อความก็ได้แล้วแต่ท่านสะดวก แนะนำให้แจ้งค่าขนส่งเข้าไปด้วยนะครับในโพสต์ต่างๆ เพื่อให้ผู้ซื้อสินค้าเนี่ยได้ทราบข้อมูลทั้งหมดในการซื้อขายสินค้ากับท่านครับผมสำหรับใครนะครับที่กำลังมองหาที่ปรึกษาทางกฎหมาย สามารถมาค้นหาได้บน Fastwork ครับผม Fastwork จ้างเป็นจ็อบจบเป็นงานไม่บานปลาย